สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะสำหรับแนวทางลาวสตาร์ vip ลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์นะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้าคัดให้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ <coughs> สำหรับแนวทางลาวสตาร์วีนะครับผลออก สองแปดสองเจ็ดห้า ก็ถือว่าเข้าห้าวิ่งรูดนะครับส่วนตัวเจาะเจาะไม่เข้าเนาะนะครับก็มีห้าหนึ่งห้าแปด ข้ามห้าเจ็ดไปนะครับก็ถือว่าไม่เข้า ก็เข้าวิ่งรูดอย่างเดียวนะครับ ส่วนลาวกาชาดนะครับผลออกสามเจ็ดสามห้าหนึ่งนะครับสามเจ็ดสามห้าหนึ่ง ก็เข้าตัวที่ไม่ได้เน้นเนาะนะครับ ผมเน้นให้ที่เลขเก้าเลขเก้าไม่มานะครับเข้าที่เลขหนึ่ง นะครับ เข้าที่เลขหนึ่ง ก็คือออกห้าหนึ่งนะครับเลขเด่นมาด้วยกันเห็นไหมครับกาชาดกับดาวไอ้นี่สตาร์ นะครับ หรือว่าหนึ่งของดาวโจนส์นะครับก็มีนะครับ ครับต่อที่ดาวโจนส์ vip นะครับดาวโจนส์ vip ผลออกแปดสามห้าเจ็ดเจ็ด ผมเน้นในที่เลขหนึ่งตัวแทนเข้ามาเนาะเลขเจ็ด เล่นเน้นหนึ่งระวังเจ็ด นะครับแต่ผมก็ ไม่ได้ติ๊กให้นะครับ ก็ถือว่าแนวทางของผม ในชุดบินมันมีนะครับเลขเจ็ดแต่ว่ามันออกเบิ้ลนะครับออกเบิ้ล ก็เลยไม่เข้าเนาะนะครับ ก็เข้า สองแนวทางนะครับลาวสตาร์วีกับกาชาดนะครับดาวโจนส์หลุดนะครับ ครับก็มาตามมาต่อนะครับวันที่วันที่เก้า นะครับของวันที่เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเรามาดูลาวสตาร์ vip วันนี้ใครได้ลาวสตาร์มั่งวันนี้ ลาวสตาร์ vip ลาวกาชาด แล้วก็ดาวโจนส์ นะครับวันนี้ใครได้ลาวสตาร์มั่งนะครับลาวสตาร์วันนี้มาครบห้าตัวเลย ชุดวินนะครับ สามตัวแตก สองตัวบนล่างนะครับเข้าหมดเลยนะครับ สำหรับลาวสตาร์ ก็ตามสตาร์วีกันนะครับสตาร์วีจะตาม จะตามเข้าไว้ด้วยไหมวันนี้นะครับ ชุดวินนะครับวันนี้ชุดวิน ผมให้ที่ ศูนย์เก้าแปดหกเจ็ด ศูนย์เก้า แปด หก เจ็ด นะครับชุดวินนะครับส่วนเลขเด่น ได้ศูนย์กับเก้า กับได้ศูนย์กับเก้าผมเน้นในที่เลขศูนย์นะครับ เน้นในที่เลขศูนย์ก็จับที่ ศูนย์แปด ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ด กับส่วนสามตัว เก้าหกศูนย์ แล้วก็กันอีกตัวหนึ่งเนาะก็แปดหกศูนย์ กับสองชุดนะครับสามตัว เน้นในที่เลขศูนย์ ชุดบินตามนี้เลยนะครับ ก็มีหกศูนย์ก็ชุดนี้นะครับ ครับต่อที่ลาวกาชาดนะครับลาวกาชาดชุดบินวันนี้ผมให้ที่ ห้าแปดเก้าศูนย์สี่ กับส่วนเลขเด่น ได้ห้ากับแปด วันนี้ผมเน้นในที่เลขห้านะครับ ก็ วันนี้ขอติดห้าแปดดีกว่าเนาะนะครับ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ สามตัวนะครับ เก้าแปดห้า แล้วก็ ศูนย์แปดห้า ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่เลขห้านะครับใครชอบเลขแปดจับที่เลขแปดเนาะก็จะเป็นแปดแปด แปดเก้าแล้วก็แปดศูนย์ ครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันครับเก้าแปด เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับ ก็ต่อที่ดาวโจนส์ vip นะครับดาวโจนส์ vip ชุดวิน แปดเก้าสองสามสี่นะครับ แปดเก้า สองสามสี่ ส่วนเลขเด่น ผมให้ที่แปดกับเก้า ผมเน้นให้ที่เลขแปดนะครับ ก็เจาะให้ที่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ สามตัวผมจับให้ที่ สามแปดสอง แล้วก็สามแปดสี่ เน้นในที่เลขแปด ครับก็ตามนี้นะครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่เก้าเดือนเจ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับ ลาวสตาร์วีแล้วก็ลาวกาชาดนะครับส่วนดาวโจนส์ก็เข้าวันที่สิบนะครับเข้าวันใหม่เที่ยงคืนสามสิบนาทีคือผลออกแล้วนะครับถ้าท่านนำไปใช้ก็น่าจะ ก่อนเที่ยงคืนนะครับ ครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่คอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ เข้ามาติดตามรับชมกันทุกวันเนาะนะครับสำหรับหลากหลายแนวทางนะครับ ไล่ตั้งแต่นิเคอินะครับแล้วก็ ลาวทีวีลาว เอช ดี ลาวสตาร์นะครับลาวสามัคคีลาวพัฒนานะครับแนวทางผมก็ลงให้ทั้งหมดนะครับถ้าว่าใครกดติดตามไว้นะครับก็จะ เห็นนะครับแนวทางที่ผมลงให้ทุกคลิปนะครับ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้กดติดตามเนาะท่านจะไปค้นหาใน YouTube นะครับส่วนใหญ่นะครับมันจะ หายากนะครับคลิปใหม่นะครับ ส่วนใหญ่จะเจอคลิปเก่าๆขึ้นนะครับนอกจากว่า เอ ไอ ของ YouTube เขาดันคลิปนะครับมันถึงจะเด้ง นะครับ ครับก็ โชคดีทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ